สวัสดีครับ วันนี้พามายามหนูแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ หลังนึงอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ยาวไปเรื่อยๆ นู่นเลยครับ หลังจากเมื่อวานที่ผมได้ดักไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปยามหนูนะครับ โอ้ย มดกัด มด ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังแรกกัน ไม่ติดเลยครับตรงนี้ ไม่ยอมติดเลยตรงหลังขี้ใต้เนี่ยครับ หลังนี้มันน่าติดจะตายนะครับ หลังนี้ไม่ยอมติด แต่ว่าไม่ยอมติดเลย เดี๋ยวผมขอเก็บใส่ถุงย่ามก่อนนะครับ ไปครับ ดูก่อน อันนี้ก็ไม่กินครับ เห็นละ อยู่ใต้นู่นนะครับ ครับ ไม่กิน โอ้ มันน่าติดนะครับนี่ ขี้ใต้ดักอะ มันก็น่าติดนะ แต่ว่าไม่ติด ไปครับ นี่ก็ไม่ติดครับ เสียดายมากครับ เป็นทางนะ วิ่งทะลุออกไปนู่น บ่วงก็รูดนะครับ บ่วงรูดแต่ว่าไม่ติด ดูมดครับ โอ้โห หนีออกมาก่อนครับ ไปครับ โอ้ย มดเยอะเยอะครับตอนเช้านี่ ดูหลังนี้ครับ โอ้ หลังนี้ไม่ติด มีแต่มดครับวันนี้ เนาะ แตกสวดๆ อยู่ครับมดอะ นี่ครับกับดัก ติดเลยนะครับนี่ โอ้ มดนะครับ เดี๋ยวเรารีบเก็บหลังนี้ มันมีแต่มดครับนี่ มีแต่มด หลังนี้ก็ไม่ติด โอ้ มันน่าติดจะตายนะครับนี่ นี่เราเก็บมาหลายหลังละ ยังไม่ติดสักหลังเลยครับ นะ ไปแป๊บเดียวมดก็กัดผมแล้ว โอ้ เยอะเยอะครับมด หมดครับ ขี่ห้าง นี่ ไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดเลยโอ้หมด นี่ครับ เห็นไหมครับ หลังนี้ก็ไม่ติดนะครับ พยายามต่อครับ เอ้ยหนูไม่กินได้ยังไงครับขี้ใต้เนี่ย มันกินเหยื่ออะไร นี่เราก็ดักมาเยอะเลยนะเรายามจะหมดแล้วนะครับ เหลือสักหลังสองหลังนี่ได้ครับที่ว่ามาตรงเด็ดๆเนี่ยแหละครับ ติดเลยครับสองหลังนี้ อุตส่าห์ใส่ไว้ยังดีครับนี่ มา ไม่ติดเลยครับ เดี๋ยวครับ แปลกครับไม่ติด เหยื่อขนาดเป็นเหยื่อขี้ใต้นะครับเมื่อวานเหยื่อกล้วยยังลุ้นเลยครับ เนี่ย ใจขี้ใต้ครับนี่ นะครับ ไม่ติดเลยครับ โอ้ก็เหยื่อขี้ใต้เราครับไม่ติดเลย หลังสองผมก็เห็นแล้วนะครับว่ามันไม่ติด นี่ครับ เหยื่อหลังนี้ของเรานะครับวานนุ่นครับดึงนุ่น หรือมันเข็ดหรือเปล่าครับที่ขามันขาดเดี๋ยวเรานานๆทีจะมาดักนะครับนี่ นะครับ เป็นร่องไปครับ มันไปคาอยู่ตรงนี้นะครับกับดักเมื่อวานนะครับ พอผมดึงมาก็ไม่ติดครับ ใส่เป็นรอยโอ้ยใหญ่ครับนุ่น ให้ดูนะครับ ตีนหนูใหญ่ครับนั่น โอ้โหนะครับ รอยตีนหนูใหญ่นะครับนั่น เนี่ยมันวิ่งอยู่เลาะๆนี่ เลาะไปครับ แต่ว่าไม่มากินเหยื่อขี้ใต้เรานะครับ เสียดายครับ กระหลังนี้แหละครับที่ว่า เนี่ยครับ กระหลังนี้แหละครับที่ว่ามัน ดัก แล้วก็หลุดเมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็คือมันติดขานะครับ แล้วขามันก็ ขาดคากับดักเลยครับ เนี่ยจะอยู่แถวนี้ละมั้งครับขามันนะ เนี่ย อยู่ขี้ใต้มันไม่กินเลยนะครับ ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าจะเอาเป็นเหยื่ออะไรดีนะครับ มาปราบหนูหมายตรงนี้นะครับ ให้ดูครับ ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ติดตามและรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ไม่ติดก็คือไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามา แก้มือใหม่ก็ได้นะครับ มาแก้มือมาใส่ใหม่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ